สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Car2Day นะครับซึ่งวันนี้เรามีโอกาสพิเศษครับได้นำรถ Nissan GT-R R35 รุ่นพิเศษครับครบรอบ 50 ปี Performance จะเป็นยังไง จัดจ้านแค่ไหนไปลองกันเลยครับ ขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้พิเศษสุดจริงๆ กับเจ้า Nissan GT-R R35 รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปี ที่เรามีโอกาสนำมาทดสอบ 2 วัน 1 คืนนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณทางนิสสันกรุงไทยที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบให้เราในครั้งนี้ครับ ซึ่งการได้สัมผัสเจ้า Godzilla ตัวเป็นๆในครั้งนี้นะครับทำให้เรารู้เลยว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วทำไมถึงหลงไหลมันอย่างหัวปักหัวปั๊มนะครับซึ่งสมรรถนะจะเป็นยังไงบ้างคันนี้จะแตกต่างจากรุ่นปกติตรงไหนบ้าง จุดเด่นจุดด้อยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปสัมผัสความมันกันเลย 5 จุดเด่นใน Nissan GT-R R35 ตัวครบรอบ 50 ปีครับ และสิ่งที่เป็นจุดเด่นอย่างแรกที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือรูปร่างหน้าตาและงานดีไซน์ที่ทรงเสน่ห์ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับจะถูกลากขายยาวมานานแค่ไหน ความหล่อยังคงตรึงตาขาซิ่งอยู่ ซึ่งถ่ายทอดผ่าน DNA ความเท่ที่มีเอกลักษณ์จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ โดยคันที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้ใช้พื้นฐานจากโมเดลปี 2018 มาตกแต่งเพิ่มความเฉลิมฉลองในตัว 50 ปี ซึ่งเริ่มออกขายในไทยเมื่อเกือบ 3 ปีที่แล้วครับในราคา 11,300,000 บาทครับโดยในรุ่นครบรอบพิเศษ 50 ปีคันนี้มีความโดดเด่นและต่างจากรุ่นปกติตั้งแต่สีสันพิเศษแบบ two-tone ครับด้วยตัวถังสีฟ้า Bayside Blue คาดด้วยลายทางยาวสีขาวนะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง Japan GP Series รับกับสีฟ้าบนก้านล้อขนาด 20 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตพรีเมียมด้วยสัญลักษณ์ครบรอบ 50 ปีที่ท้ายรถครับและยังติดสติกเกอร์คำว่า 50 Anniversary ขนาดใหญ่ตรงกลางบนกรอบป้ายทะเบียนนะครับบ่งบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่น Limited นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ อีกหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบไฟตัดหมอก LED สีเงิน และพวกสปอยเลอร์กับชุด diffuser นะครับที่เปลี่ยนเป็นสีดำเงา พร้อมปลายท่อไอเสียไทเทเนียมคู่นะครับ ปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนแม็กลายเดิมจาก 5 ก้านคู่ มาเป็นแบบ 15 ก้านไซส์ 20 นิ้ว พร้อมกับยางรันแฟตขนาด 255 40 ZRF 20 นะครับที่คู่หน้า แล้วก็คู่หลังเนี่ยเป็นขนาด 285 35 ZRF 20 นั่นเองครับบวกกับความเท่บนพื้นฐานเดิมนะครับ อย่างกระจังหน้าในสไตล์ V-Motion ไฟหน้าแบบ LED มาพร้อมกับระบบ AFS ไฟท้ายโดนัทแบบ Multi LED สปอยเลอร์หลังทรงใหญ่มาพร้อมกับไฟเบรก LED ในตัวด้วยนะครับ รวมถึงที่เปิดประตูรถวัสดุอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งดีไซน์เรียบเนียนไปกับตัวถังพร้อมกับปุ่มดำเอาไว้ปลดล็อก ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ความทรงเสน่ห์และความเท่ได้อย่างลงตัวมากครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับยังคงไว้ซึ่งอารมณ์สปอร์ตแต่ว่าเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปด้วยเบาะคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังแท้ Nappa ครับนั่งสบายมาก ปรับไฟฟ้าเลื่อนเข้าออกได้ แต่ว่าปรับเอนยังคงเป็นแบบมืออยู่นะครับ เช่นเดียวกับ Toggle Switch นะครับที่ใช้เปิดปิดระบบและก็โหมดต่างๆในคอนโซลกลาง ที่ยังคงดูดิบและก็ใช้งานเน้นใช้งานง่ายนะครับรวมไปถึงพวงมาลัย 3 ก้านที่ดูแรงด้วยโลโก้ GTR ซึ่งจับกระชับมือนะครับมาพร้อมกับระบบ Multi Function ที่รวมไว้บนก้านพวงมาลัยเพื่อใช้งานให้ง่ายขึ้นและก็ไม่ซับซ้อนครับหน้าจอตรงกลางนะครับมีการแสดงกราฟซิ่งต่างๆได้ครบตามสไตล์รถสนามทั้งค่า boost เปอร์เซ็นต์การเหยียบคันเร่งและก็เบรกนะครับกราฟแรง G และเกจวัดอุณหภูมิในเรื่องของน้ำมันเครื่องแบบครบๆเลยครับที่สำคัญยังมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง high-end คือ Bose นั่นเองนะครับมาถึง 11 ตัวเลยช่วยเพิ่มในเรื่องของความสุนทรีในการขับขี่ที่เร้าอารมณ์ได้อย่างลงตัวมากๆครับนอกจากนี้ยังมีพวกโลโก้ 50 ปีตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณวัดรอบนะครับรวมไปถึงคอนโซลเกียร์ลายคาร์บอนจนไปถึงแผ่นสเตนเลสตรงกาบบันไดข้างนั่นเองนะครับ รวมถึงตัวเบาะนะครับมีการปักสัญลักษณ์ 50 ปีสีเดียวกับตัวเบาะไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นโลโก้จางๆนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนมีคุณค่าทางจิตใจและก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับมันได้ในอนาคตด้วยครับ ในด้านของสมรรถนะอันเลื่องชื่อของเจ้า Godzilla คันนี้นะครับได้ขุมพลังมาจากทีมช่างฝีมือทาคุมิจากเมืองโยโกฮาม่า ซึ่งบรรจง handmade ออกมาให้โหดสุดๆกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ V6 24 วาล์วรหัส VR38 DETT 3.8 ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 555 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 632 นิวตันเมตรซึ่งจับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 6 Speed GR6 นั่นเองนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนเกียร์ในชั่วพริบตาเพียง 0.15 วินาที มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ All Wheel Drive นะครับซึ่งทำให้รถคันนี้สามารถขับขี่ใน 3 โหมดได้ก็คือ Normal Safe และก็ R นั่นเองครับ จากที่ได้ทดลองขับแบบปกติในโหมด normal นะครับ ความแรงที่สั่งได้มีให้เห็นตั้งแต่กดคันเร่ง รู้สึกแรงดึงจนหลังติดเบาะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหนักมาก ถ้าเกิดว่าเรากดที่ปุ่ม R เท่านั้นบอกเลยว่าโหมดนี้กระชากวิญญาณสุดๆครับ เพียงแค่กดคันเร่งเบาๆนะครับ รอบก็ฟาดตึงพร้อมทะยานแบบไม่คิดชีวิต ดึงหนักทุกเกียร์ อารมณ์เหมือนเครื่องบินกำลังจะ take off นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังเหมือนลากได้ไม่มีที่สิ้นสุดเติมมาเติมมาตลอดทุกย่านความเร็วเลยนะครับ ที่สำคัญเกียร์แบบ Dual Clutch 6 speed ตัวนี้เปลี่ยนได้เรียบเนียนแล้วก็ทันใจมากๆครับ และยังมาพร้อมกับก้าน Paddle Shift นะครับ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่เข้าไปอีก เผลอกดไปไม่กี่วินาทีตัวเลข 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นให้เห็นอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ และที่มันสุดๆ คือจังหวะ change เกียร์และ backfire ออกท่อนี่สร้างความเร้าใจได้สุดๆ ไปเลยครับ แต่ว่าพูดถึงในชีวิตประจำวันนะครับ เราใช้โหมด normal ซะเป็นส่วนใหญ่ในการใช้งานขับขี่สบายๆนะครับ ความเร็วจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ด้วยเวลา 3.37 วินาที และในช่วงทำ speed เร่งความเร็วจาก 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้อยู่ที่ 2.78 วินาที ส่วนในโหมด safe นะครับใช้ในการขับขี่ในพื้นที่ที่มีความลื่น ชุดเพลาจะส่งกำลังมายังล้อหลังแบบอิสระนั่นเองครับ และความแรงของเจ้า GT-R ทุกคันที่วางขายใน Nissan High Performance Center นั้นสามารถขับขี่และก็เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ได้ทุกคันนะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำมันของประเทศไทยและอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ ส่วนการขับขี่และการทรงตัวของเจ้า GT-R R35 คันนี้นะครับ เป็นช่วงล่างแบบอิสระ4ล้อ Full Time ด้วยนะครับทำให้การขับขี่ทั่วไปเหนียวหนึบเกาะถนนอย่างมั่นใจ ถึงแม้ว่ากระทั่งจะไปซิ่งบอกเลยว่าทุกโค้งไม่มีหลุดอย่างแน่นอนนะครับผนวกกับการใช้โช้คอัพจาก Bilstein ที่สามารถปรับระดับได้ 3 โหมดคือ Normal Comfort และก็ R ช่วยให้คุณเลือก feel การขับขี่ได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายดายมากๆครับ ส่วนทางด้านพวงมาลัยนะครับ การขับขี่ทั่วไปอาจจะรู้สึกหนักนิดหน่อย แต่ว่าพอเราใช้ความเร็วสูงบอกเลยว่า น้ำหนักพวกนี้มีความสามารถที่ทำให้เราขับขี่ได้อย่างง่ายขึ้น และก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมด normal หรือในโหมด R น้ำหนักก็จะแปรผันไปตามความเหมาะสมของการขับขี่นั่นเองครับ ส่วนในด้านของความปลอดภัยเน้นในเรื่องของระบบควบคุมเสถียรภาพ และก็ระบบเบรกเป็นพิเศษนะครับ ด้วยดิสเบรก4ล้อแบบ monoblock ด้านหน้าคาลิปเปอร์ 6 pot และด้านหลัง 4 pot นั่นเองครับ จับคู่กับจานเบรกแบบลอยตัว 2 ชิ้น เจาะรูเซาะร่องที่ล้อหน้าขนาด 390 มิลลิเมตรและด้านหลัง 380 มิลลิเมตรจาก Brembo นั่นเองครับ พร้อมหม้อลมเบรกแบบใหม่นะครับ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสามารถในการหยุดรถ ไม่ต้องกดแรงเยอะครับเหยียบเบรกแค่ 20-30% ก็เอาอยู่แล้ว ซึ่งช่วยสยบม้ากว่า 500 ตัวได้อย่างอยู่หมัด และก็เชื่องเท้ามากๆครับ 5 จุดด้อยใน Nissan GT-R R35 ตัวฉลองครบรอบ 50 ปีครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับ ซึ่งจริงๆก็แทบไม่มีอะไรที่จะต้องติยกเว้นในเรื่องของการดูขัดหูขัดตากับสติกเกอร์ 50 ปีนั่นเองครับ ซึ่งดูไม่พิเศษเอาซะเลย และทำให้ดูรกไปนิดนึงครับ จริงๆมีแค่โลโก้เล็กๆอย่างเดียวก็น่าจะดูเท่ดีอยู่แล้ว ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นนะครับ ดูไม่ค่อยดุดันสักเท่าไหร่ตั้งแต่เลือกใช้โทนสีเทาฟ้ามา ซึ่งให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากกว่าสปอร์ตนั่นเองครับ ดูไม่ค่อยเข้ากับ character รถอย่างก็อดซิลล่านะครับ โดยเฉพาะเบาะนั่งหนานุ่มที่ดูคล้ายกับเก้าอี้ของเหล่าเกมเมอร์ ซึ่งทำให้ขาดความดิบและความดุดันอย่างที่เราคาดหวังไว้ครับ ส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ ลุกนั่งเข้าออกยากไปนิดนึงตามสไตล์รถสปอร์ตอยู่แล้ว บวกกับความลาดของหลังคารถทำให้การนั่งนั้นเนี่ยหัวติดนิดหน่อยครับ รวมถึงสวิตช์ต่างๆที่ยกงานดีไซน์มาจากรถนิสสันระดับตลาดนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยดูไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยพรีเมียมสักเท่าไหร่ และอีกอย่างนะครับคือกุญแจรีโมทดีไซน์สหกรณ์ที่เปลี่ยนจากโลโก้นิสสันมาเป็น GTR นอกนั้นเหมือนกับรุ่นอื่นๆในค่าย ซึ่งบอกเลยว่าดูเชยไปนิดนึง เช่นเดียวกับหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับที่ดูเชยไปนิดนึง ที่สำคัญไม่สามารถรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วย แถมมีแค่กล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์ถอยจอดเท่านั้นนะครับ ซึ่งรถสปอร์ตที่สูงจากพื้นไม่มากแบบนี้ ถ้ามีกล้องรอบคันมาให้ก็น่าจะดี กันพลาดไปกระแทกอะไรนะครับ บอกเลยว่าน้ำตาไหลแน่นอน สำหรับด้านสมรรถนะนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แทบจะไม่มีข้อด้อยมาให้เห็นกันเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความแรงก็จะมีแต่ในเรื่องของโหมด normal ที่เวลาขับขี่อาจจะดูอั้นๆไปนิดนึงนะครับ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนอสูรที่รอการปลดปล่อยแค่คุณเปลี่ยนโหมด แน่นอนว่าโลกเปลี่ยนแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองบอกเลยคำเดียวเลยว่าคุณจะต้องมีเงินเติมน้ำมันแบบไร้กังวลนะครับ เพราะรถคันนี้ทำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อลิตร แรงขนาดนี้ถ้าประหยัดก็คงแปลกแล้วนะครับ ถือว่ากินใช้ได้เลย แต่เพื่อแลกกับความมันแค่นี้ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยขับรถซิ่งเลยอาจจะไม่ชอบช่วงล่างแบบนี้นะครับ ที่ให้ feel กระแทกกระทันออกแนวกระด้างด้วยซ้ำเพราะว่ายางเนี่ยแก้มเตี้ยอยู่ที่ 35 มิลลิเมตรและก็ 40 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ส่วน feeling การขับขี่นะครับมีบางจังหวะที่รู้สึกว่าท้ายไหลๆอยู่บ้างนะครับเวลาเข้าโค้งในความเร็วสูง จังหวะเร่งเนี่ยมีการลอยๆอยู่นิดหน่อย คนขับอาจจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อรับมือกับความเกรี้ยวกราดที่จะเกิดขึ้นตอนบดขยี้คันเร่งอย่างเมามันนั่นเองครับ ระบบความปลอดภัยที่ให้มามีไม่เยอะนะครับ มีแค่ระบบพื้นฐานไม่ได้หรูหราอะไร ตัวช่วยมหัศจรรย์ที่รถสมัยนี้มีก็ไม่ได้มีนะครับ มีแค่ถุงลมนิรภัย 6 จุด กับการช่วยควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่ต่างๆนะครับ VDC ABS EBD และ BA พร้อมกับกล้องมองหลังและก็เซ็นเซอร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าลองใส่ระบบความปลอดภัยต่างๆ จากรุ่นอื่นๆในค่ายเข้ามา บอกเลยว่าก็น่าจะดีกว่านี้อีกเยอะ มาสรุปกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าถ้าคิดจะซื้อเจ้า Godzilla คันนี้มาจอดไว้ใน garage ส่วนตัว หรือว่าออกไปเฉิดฉายรับความแรงบนท้องถนน ต้องไม่แคร์ในเรื่องออปชันที่ให้มาไม่เท่ากับรถยุโรประดับหรูหรือระดับ high-end นะครับ แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นก็คือการขับขี่สุด hardcore ระดับ 555 แรงม้า จากเครื่อง V6 เทอร์โบคู่ ที่สามารถปรับความเกรี้ยวกราดให้ถูกจริตคนไทยขาซิ่งได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ กับค่าตัว 11 ล้านนิดๆ ถือว่าคุ้มและก็ได้ใจสายซิ่งไปเต็มๆกับ Nissan GT-R คันนี้นี่เองครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับ กับเจ้า GTR R35 ตัวครบรอบ 50 ปีตัวนี้ที่นำมารีวิวกันนะครับ ทั้งในเรื่องของความแรงนะครับ หน้าตารูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับคนที่รักในเรื่องของความแรงกับเจ้า GTR หรือ Godzilla คันนี้นะครับ และคราวหน้าครับจะพาไปเจอกับรถอะไร แนะนำรถอะไรและพารถอะไรมาให้ดูกันนะครับฝากติดตามในทุกช่องทางของ Car2Day ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ